สวัสดีค่ะ เรียนรู้หลากหลายกับครูมายรักไอทีวันนี้นะคะ ครูมายจะมาทุกท่านเรียนรู้การสร้างไตเติลวิดีโอนะคะ โดยใช้ Canva ค่ะ ในตอนนี้นะคะครูมายได้เข้าเว็บไซต์ canva dot com นะคะ โดยล็อกอินด้วยรูปแบบเป็นแบบ Canva Pro นะคะ ถ้าทุกคนอยากรู้วิธีการสมัครแบบ Canva Pro เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ของคุณครูอภิวัตรไว้ให้ดูนะคะความแตกต่างของ Canva กับ Canva Pro นะคะ ก็คือมีเนื้อหาให้มีรูปภาพให้นะคะมากขึ้นนะคะ อันนี้ที่ครูมายได้ทำหน้าไตเติลนะคะใน Canva นะคะ ซึ่งเราก็เอาทั้งภาพของเราแล้วก็เอาภาพของใน Canva ที่ให้มานะคะ ถ้าเราเลือกเป็นวิดีโอนะคะ Canva ก็จะทำการสร้างเนื้อหาของเราให้เป็นวิดีโอเรียงร้อยต่อกันนะคะ เมื่อเราต้องการตามนี้นะคะ
และสถานที่ส่ง
เราก็ดาวน์โหลดลงมานะคะ
ต่อทรัพยากร
เป็นไฟล์
และสถานที่ต่างๆที่สำคัญ
เอ็ม พีสี่ นะคะเราก็มาดูกันนะคะว่ามีวิธีการสร้างอย่างไร
พร้อมแล้วเชิญเข้าไปเลือกได้เลยค่ะ
เริ่มจากเราไปที่หน้าแรกนะคะ เราก็จะไปเลือกแบบวิดีโอนะคะ ใน Canva มีรูปแบบของหรือแม่แบบของวิดีโอนะคะ ให้โดยแบ่งแยกเป็นหมวดหมู่นะคะ ว่าเราจะเอาวิดีโอแบบไหนนะคะอ่าอันนี้ลองสร้างแบบนี้ดูนะคะ ก็จะเลือกใช้แบบทั้งสี่หน้าหรือเลือกใช้เฉพาะหน้าแล้วค่อยโหลดเข้ามาก็ได้นะคะ ตรงนี้เป็นไทม์ไลน์ของวิดีโอแต่ละสไลด์นะคะเริ่มจากตรงนี้นะคะ เราก็สามารถที่จะเปลี่ยนข้อความได้นะคะ เปลี่ยนข้อความได้ อันนี้เป็นไฟล์วิดีโอนะคะ ซึ่งในไฟล์วิดีโอเนี่ยก็สามารถที่จะเปลี่ยนได้นะคะ ในบริเวณแถบเครื่องมือด้านซ้ายมือนะคะ ก็จะมีให้เลือกทั้งวิดีโอนะคะ พื้นหลังนะคะ จะเปลี่ยนพื้นหลังหรือว่าจะเป็นข้อความหรือองค์ประกอบนะคะ องค์ประกอบอื่นๆนะคะ ที่จะเอามาใส่นะคะ หรือจะเป็นรูปถ่ายที่ Canva หามาให้นะคะ เป็นจำนวนมาก หรือจะเป็นภาพที่เราอัปโหลดขึ้นมาเองนะคะ ซึ่งสิ่งที่เราอัปโหลดขึ้นมาก็จะแบ่งเป็นรูปวิดีโอแล้วก็เสียงนะคะ อันนี้คือสิ่งที่เราอัปโหลดมา ส่วนในวิดีโออันนี้นะคะ ตัว Canva เนี่ยก็มีไฟล์วิดีโอให้เราได้นำมาใช้เนี่ยเป็นจำนวนมากนะคะ คุณครูก็เลือกมาว่าคุณครูอยากได้แบบไหน ถ้าเอาเมาส์ไปชี้เขียนว่าฟรี อันนี้ก็คืออยู่ใน Canva ธรรมดาก็จะมีให้นะคะ ถ้าเอาเมาส์ไปชี้แล้วมีคำว่า มีคำว่า อ่า อี ดี ยู นี่ก็คือแบบสำหรับเพื่อการศึกษานะคะ อ่า ภาพนั้นก็จะ ถึงจะปรากฏให้เห็นนะคะ อย่างนี้นะคะ แล้วก็ อาจจะเลือกเปลี่ยนฟอนต์ตรงนี้ได้นะคะ เปลี่ยนฟอนต์ หรือขนาดตัวอักษรนะคะ บวกลบนะคะ หรือสีของตัวอักษรนะคะ Canva เนี่ยเขาจะจัดเลือกสีให้นะคะ ค่อนข้างแมทกันเลยนะคะ เราก็เลือกโทนสีให้เหมาะกับงานของเรานะคะ อันไหนถ้าไม่ต้องการก็ลบออกได้นะคะ อันนี้ เราก็อาจจะเปลี่ยนวิดีโอไม่เอาอันนี้นะคะ เปลี่ยนเป็นอย่างอื่น ถ้าเกิดเราคลิกเลยเนี่ยมันจะมาแบบนี้นะคะ เราก็ใช้วิธีการกดเมาส์ค้างไว้ลากแล้วก็มาวางตรงตำแหน่งนะคะ วิดีโอก็จะมาให้แล้วนะคะ หรือเราจะเพิ่มองค์ประกอบนะคะ ให้ งานของเราเนี่ยดูสวยงามเพิ่มเติมเนื้อหายิ่งขึ้นนะคะ ก็ใส่เข้าไป คราวนี้ในส่วนวิดีโอนะคะ พอเราคลิกวิดีโอแถบเครื่องมือตรงนี้เนี่ยมันจะขึ้นมาให้นะคะ เราอาจจะขยับย่อนะคะ เหลือในส่วนที่เราเฉพาะส่วนที่เราอยากได้ เท่านี้ก็ได้นะคะ ช่วงเวลาก็จะลดลงไปแล้วก็กดเสร็จสิ้นนะคะ หรือจะครอบตัด นะคะ ในส่วนวิดีโอจะเลื่อนนะคะ อยากจะให้แสดงตรงไหน นะคะ ก็ได้ นะคะ ตอนนี้ถ้าเราจะเพิ่ม สไลด์ต่อมานะคะ เราอาจจะไปที่แม่แบบแล้วก็เลือกสไลด์อื่นเข้ามานะคะ ตรงนี้ เพิ่มวิดีโออื่นเข้าไป นี้นะคะ แล้วเราก็ใส่เนื้อหาตรงนี้ของเรา นะคะ แล้วก็ในแต่ละหน้านะคะ ก็จะสามารถที่จะเลือกการ เคลื่อนไหวของวัตถุนะคะ ให้มาแต่ละหน้าอาจจะไม่เหมือนกันก็ได้นะคะ ลองกดดู ตรงนี้นะคะ จะเห็นลักษณะหมวกจางๆนะคะ ถ้าเกิดเป็น Canva ธรรมดาก็จะไม่มีเครื่องมือตรงนี้นะคะ ก็จะมีเป็นบางตัวเท่านั้นนะคะ สมมุติว่าได้สองอันแล้วนะคะ เวลาทั้งหมดสองอันก็จะเป็นประมาณ สี่สิบแปด วินาทีนะคะ ลองเล่นดูนะคะ ก็จะมาค้างที่วิดีโอตรงนี้นะคะ คราวนี้ครูมายจะลองทำให้ดูว่าถ้าเกิดเป็นลักษณะที่เป็นวิดีโอของเราเองนะคะ ทำยังไงนะคะ ครูมายได้โหลดวิดีโอของตัวเองไว้จะอยู่ในอัปโหลดนี้นะคะ อยู่ในโฟลเดอร์อัปโหลดนี้ แล้วก็ไปที่วิดีโอนะคะ แล้วก็ไปนำรูปวิดีโอของเราลงมานะคะ
หนึ่งสระเอะบอเจ็บ
นี้นะคะ
ปออวยยอป่วยไม้เอกป่วย เจ็บป่วย
แล้วก็นำไปไว้ข้างหลัง
สองมออานองาน สออีฝีมออือมือ งาน
ก็จะได้เป็นนี้นะคะ จะเล่นไปเรื่อยๆ
งออานองาน สออีฝี มออือมือ งานฝีมือ
ก็จะได้ตัววิดีโอที่ อ่า เป็นวิดีโอของเรานะคะ คราวนี้เราถ้าเกิดเราอยากจะแก้ไขนะคะ จะตัดช่วงเวลาออกนานเกินไปนะคะ
สระเอะบอเจ็บ
เราก็มาเลื่อนตรงนี้นะคะ
ประธานสี่
แล้วก็กดเสร็จแล้ว
กออะกะ
นะคะ หรือ
ห้านอนิ่มมอนีไม้เอกนิ่ม
เราอยากจะ ไม่ให้มีเสียง แล้วก็ลดเสียงตรงนี้ได้นะคะ
สามลออึกอลึก เจ็ด
เพราะว่าถ้าเป็นไตเติลอาจจะไม่มีเสียงของตัวในวิดีโอนะคะ อาจจะเป็นเพลงอย่างนี้เป็นต้นนะคะ และถ้าเกิดเราต้องการให้มีเสียงคลอไปทั้งหมดนะคะ ทั้งสามสไลด์นี้นะคะ เราไปที่ดนตรีนะคะ Canva จะมีไฟล์เสียงให้เรานะคะ มีทั้งแบบฟรี แล้วก็แบบเพื่อการศึกษานะคะ จริงๆเราก็ใช้ได้ แต่ถ้าเกิดเราเอาไปใช้ที่อื่นเนี่ย อาจจะเป็นในเรื่องของลิขสิทธิ์ก็ได้นะคะ แต่ถ้าเกิดฟรีเนี่ย เราเลือกมาเนี่ย ก็จะเล่นได้เลย อย่างนี้เป็นต้น เมื่อ <coughs> เราดาวน์โหลดมานะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็ได้ทั้งภาพวิดีโอ แล้วก็ได้ทั้งเสียงนะคะ เราก็ไปที่คำว่าดาวน์โหลดนะคะ แล้วก็ก็จะมีให้เราเลือกว่าเราจะดาวน์โหลดทั้งหมดหรือว่าจะดาวน์โหลดเฉพาะบางงาน แล้วก็กดดาวน์โหลด ก็จะงานก็จะเข้ามาอยู่ในเครื่องของเรานะคะ แค่นี้ก็ได้ไตเติลวิดีโอสวยๆแล้วค่ะ สำหรับคลิปนี้ครูมายรักไอทีก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ครูมายด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ